ผู้ใดว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสตก มาฟังช่องสาวนิต พลาญชัยเลยค่ะนะคะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องก็มีผู้บริหารนะคะ ก็คือบอสโจ ยมนิล ซึ่งเป็นคนที่เรียกได้ว่าในขณะนี้นี่ เป็นผู้บริหารหน้าใหม่ แล้วก็เรียกกระแสเรตติ้งให้วงได้อย่างดี สำหรับบอสโจเป็นหยังคือว่าจั่งซั้น สำหรับบอสโจนี่เพิ่นก็มีการโพสต์ลงทางเฟซเพิ่นอยู่ตลอด เป็นการอัปเดตความเคลื่อนไหวของทางช่องสาวน้อยเพชรบ้านแพงให้ซุคน ให้แฟนคลับ FC ซุมื้อเอาโลดพี่น้องนะคะ สำหรับบอสโจเรียกได้ว่าเพิ่นเรียกเรตติ้งให้กับวงอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ผู้ใดที่ว่าวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสตกนะคะ บ่รู้ว่าเพิ่นไปฟังมาแต่ไสนะคะ แต่ว่าสำหรับอีหล่านะคะ ก็เห็นว่ามันบ่ได้ตกจักเม็ดนะคะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพง มีแต่สิดังขึ้นไปหน้า เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น ตอนนี้นี่ได้รับเมล็ดพันธุ์ดีเข้ามาแล้วพี่น้อง ก็คือน้องโซเฟียนะคะ ก่อนหน้านี้นะคะ ก็ที่ว่าได้น้องอุ๋งอิ๋งเข้ามานะคะ ตอนนี้นี่เรียกได้ว่าเด็กน้อยคนนี้นี่ ฤดูกาลนี้ต้องยกให้น้องเลยนะคะ มีกระแสโด่งดังนะคะ ตอนนั้นนี่น้องได้บอกกับทางบอสโจนะคะว่า หน้าแบ๊ะๆจั่งซี้ล่ะสิพาบอสโจดังนะคะ แต่ว่าตอนนี้เป็นจั่งใด ดังอีหลีพี่น้องนะคะ ดังจนฉุดบ่อยู่นะคะ ไปไสมาไสนี่ก็มีแต่คนถามหานะคะ ถามไผนี่ก็รู้จักเบิดว่ารู้จักอุ๋งอิ๋งบ่ เว้าเป็นเสียงเดียวกันว่า รู้จักเบิดซุคนพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นทางภาคอีสานก็ดีนะคะ ภาคกลางนี่คาดว่าหลายๆคนก็สิบ่รู้จักหมอลำ แต่ว่าเป็นจั่งใดนะคะ ล้านแตกคือกันนะคะ ทางภาคกลางนะคะ เรียกได้ว่าฤดูกาลนี้นี่ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ต้องยกให้เพิ่นเลยนะคะ แล้วก็ที่ว่ามีเมล็ดพันธุ์ที่ดีเข้ามาก็คือว่าน้องโซเฟียพี่น้อง ก่อนหน้านี้นี่น้องโซเฟียได้ทำการเซ็นสัญญากับทางวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการ แล้วก็ได้ใช้นามสกุลเพชรบ้านแพงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับน้องโซเฟียนะคะ ซึ่งสำหรับทางปู่สนชัยนะคะ ก็ได้แนะนำกับบอสโจไปก่อนหน้านี้ว่าอยากสิให้เอาเมล็ดพันธุ์นี้นี่มาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง เป็นหยังคือว่าจั่งซั้น สำหรับน้องโซเฟียนี่พี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการตอบคำถามผู้ใหญ่พี่น้อง น้องสิยิ้มก่อนตอบตลอด แล้วก็ถือว่าเป็นโหงวเฮ้งที่ดีเลยก็ว่าได้นะคะ แล้วก็เด็กน้อยคนนี้นี่บ่ธรรมดาอีหลีพี่น้องนะ เด็กน้อยยอดกตัญญูนะคะ ตำบักหุ่งซอยแม่ แล้วก็บวกกับร้องเพลงเรียกลูกค้าพี่น้อง พอตอนเลิกเรียนมานี่ก็ฟ้าวไปซอยแม่ทันที ก็ถือว่าเป็นเด็กน้อยยอดกตัญญูนะคะ แล้วก็สำหรับน้องโซเฟียนี่ก็ว่าอยากสิมีเส้นทางคือพี่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงพี่น้อง แล้วก็ตอนนี้นี่น้องโซเฟียนี่ก็ได้เข้ามาอยู่กับวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ แล้วก็ทางบอสโจนี่ก็ได้มีการเปิดช่องยูทูบให้น้องนำนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆนะคะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่อย่าสะว่ากระแสตกเถอะค่ะ ตอนนี้นี่มีน้องอุ๋งอิ๋งแล้ว ตอนนี้นี่ ความดังความปังนะคะ ก็แฮ่งสิดังขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับเด็กน้อยคนนี้นะคะ ก็เชื่อว่าจั่งซั้น แล้วบัดนี้ได้น้องโซเฟียเข้ามาอีกนี่ ก็เรียกได้ว่าความปังของวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ในอนาคตข้างหน้านี่ อีก 10 ปีข้างหน้า อีก 20 ปี อีกหลายปีข้างหน้านี่ สิดังไปจั่งซี้อย่างแน่นอนนะคะ ตอนนี้นี่ บ่ว่าสิลงคลิปอิหยังไปนะคะ ทางช่องยูทูบก็ดีนะคะ ทางใดก็ซ่างที่ขึ้นต้นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ทุกคนนี่สิเข้าไปเบิ่ง แล้วก็คลิปนั้นสิได้ประมาณหลายยอดวิวนะคะ คันหาบ่ขึ้นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ อีหล่าคือกันพี่น้อง คันหาขึ้นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่ คนสิมาเลือกเบิ่งหลายโลดเนาะค่ะ บ่รู้ว่าเป็นจั่งใดนะคะ แล้วคนที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสตกนี่ เพิ่นไปเบิ่งมาแต่ไสนะคะ อีหล่าก็บ่รู้นะคะ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ไปทำการแสดงอยู่ไส ผู้จัดนี่เว้าเป็นเสียงเดียวกันพี่น้องนะคะ ว่าคุ้มอีหลีนะคะ จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงประมาณ 320,000 พี่น้องนะคะ แล้วเป็นจั่งใดนะคะ รายได้ที่เข้ามานี่ ก็คือว่ากำไรที่เข้ามานี่ ได้ประมาณล้านกว่าๆก็มีนะคะ แล้วก็คนที่เข้ามาเบิ่งนี่ ล้นเวทีก็มี ล้น สิเป็นสังกะสีพี่น้อง ล้นก็มีนะคะ พื้นที่นั้นนี่ เต็มอาญะอีหลีพี่น้อง ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ มื้อคืนนี้ก็สุดยอด แล้วก็ที่ว่าไปแสดงอยู่บ่ทันได้โดนพี่น้อง ที่ว่าน้องอุ๋งอิ๋งนี่กำลังร้องเพลงผู้ชายคนแรกประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีทะเลดาวจากแฟนคลับ FC นะคะ หลายนะคะ ทะเลดาวนี่สวยงามอีหลีนะคะ แล้วก็ในมื้อคืนนั้นนี่ก็เป็นคืนที่ล้านแตกนะคะ ก็ถือว่าสุดยอดนะคะ สำหรับผู้จ้างผู้จัดนะ เว้าเป็นเสียงเดียวกันเลยพี่น้องว่าคุ้มอีหลีคันได้จ้างสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ อีหล่าก็คิดว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงไปอยู่ทางใดก็ซ่างนะคะ คันถามผู้ใดนี่ก็ต้องรู้จักเบิดซุคนเลยก็ว่าได้นะคะ อันที่ว่าปล่อยเพลงน้ำตาอีหล่าน้อย แล้วก็เพลงอันของล่าสุดของน้องอุ๋งอิ๋งพี่น้อง เพลงใดก็ซ่างนะคะ คันขึ้นว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ เพลงนั้นนี่สิได้ล้านทันทีนะคะ แล้วก็สำหรับบอสโจพี่น้องนะคะ หลายๆคนก็รู้ได้เลยว่าฤดูกาลนี้นี่ต้องยกให้เพิ่นนะคะ แล้วก็สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ปิดฤดูกาลวันที่ 15 กรกฎาคม ที่สิฮอดนี้พี่น้อง ถือว่าเป็นวงหมอลำ คณะหมอลำที่ปิดช้ากว่าหมู่ ปิดหลังหมู่เลยก็ว่าได้ เป็นหยังว่าติ เพราะว่าคิวงานแน่นเอียดพี่น้องนะคะ เวลาสินอนก็บ่มีนะคะ แล้วก็ใกล้แล้วล่ะค่ะพี่น้อง สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงสิมาแสดงในโซนภาคอีสานนะคะ ก็ต้องรอเบิ่ง รอติดตามเพิ่นนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้เพิ่นนำนะคะ สำหรับสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ เพิ่นก็ยังมีการไลฟ์สดกลุ่มปิด แล้วก็เชิญศิลปินรับเชิญผู้นั้นผู้นี้เข้ามาอยู่บ่หยุดบ่เซานะคะ ก็ถือว่าเป็นการเรียกเรตติ้งให้กับวงไปนำนะคะ ก็บ่รู้ว่ามันกระแสตกหม่องใดนะคะ อันนี้ก็บ่รู้ว่าเพิ่นไปฟังมาแต่ไสนะคะ สำหรับอุ๋งอิ๋งฤดูกาลนี้นี่ ก็ต้องยกให้น้องเลย ว่าซั่นเถาะไปนะคะ จากมื้อนั้นพี่น้องนะคะ จากก่อนที่ อุ๋งอิ๋งสิเข้ามาอยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ทางบอสโจนี่ สาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ก็ยังมีชื่อเสียงแล้วนะคะ บัดนี้พอได้รับสาวน้อยมหัศจรรย์นะคะ คนนี้นี่เข้ามาอยู่ในวงอีก แฮ่งเฮ็ดให้วงนี่ปังไปใหญ่ แล้วก็คิวงานนี่แน่นเอียดพี่น้องค่ะ นั่นล่ะค่ะ สำหรับคนที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสตกนะคะ อีหล่าก็ว่าน่าสิเป็นส่วนน้อย แต่ว่าส่วนหลายนี่เพิ่นก็รู้อยู่ดอกค่ะว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่ ตอนนี้นี่ ในฤดูกาลนี้นี่ต้องยกให้เลยนะคะ แล้วก็คิดว่าคนที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสตกนี่ อาจสิบ่ได้เห็นคิวงานเพิ่นนะคะ ก็ต้องไปกดติดตามทางเฟซเพิ่นพี่น้อง หนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่น้องค่ะ เป็นเฟซที่มีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดนะคะ แล้วก็ทางบอสโจนี่ก็อัปโหลดภาพอยู่ตลอดนะคะ บ่ว่าสิเป็นคนนี่ หยะอีหลี บ่แม่นเป็นเอฟเฟกต์ บ่แม่นเป็นอิหยังเลยพี่น้อง เป็นภาพจริงๆ นี่แหละค่ะ แล้วก็ทางบอสโจนี่ก็ห่าลางเทื่อก็มีการไลฟ์สดนำนั่นล่ะค่ะ คันผู้ใดที่ว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงกระแสตก ก็ลองไปกดติดตามทางเฟซทางเพจหนุ่มโจ สาวน้อยเพชรบ้านแพงได้เลยว่า สิรู้ได้เลยว่าสาวน้อยเพชรบ้านแพงนี่กระแสบ่ตกอย่างแน่นอนนะคะ นั่นล่ะค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ได้เอามาเว้าสู่พี่สู่น้องเราฟังในมื้อนี้นะคะ สำหรับมื้อนี้ก็ขอตัวไปซะก่อนนะคะ ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ